สวัสดีครับ คลิปนี้จะเป็นคลิปที่รักษาหนูแกสบี้ที่เป็นเชื้อรากับเชื้อเรื้อนนะครับผม โดยวิธีการปฏิบัตินะครับ เราก็จะทำการอาบน้ำให้หนูแกสบี้ก่อนนะครับ อาบน้ำด้วยสบู่เด็กก็ได้ครับผม เหมือนคลิปก่อนที่เราเคยแนะนำไปนะครับ เสร็จแล้วก็อย่าลืมล้างสบู่ให้แห้งนะครับ แล้วก็เอามาเป่าขนให้แห้งแบบนี้นะครับผม ก่อนที่เราจะใส่ยาเราก็ต้องมีการทำความสะอาดแบบนี้ก่อนนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับผม เหมือนคลิปที่รักษากระต่ายนะครับ เราก็ควรทำความสะอาดกรงนะครับ แล้วก็อุปกรณ์ต่างๆในกรงนะครับ โดยการฆ่าเชื้อนะครับผม จะฉีดยาแล้วก็เช็ดแอลกอฮอล์หรือก็เอาตามสะดวกนะครับ อันนี้ให้ดูนะครับใช้ยาตัวนี้นะครับ ยาตัวเดิมเลย นั่นคือยานาโนแคร์นะครับผม ฉีดลงไปนะครับ บนแผลนะครับผม แผลที่เป็นเชื้อรากับเชื้อเรื้อนนะครับผม อ่า ฉีดลงไปเลยครับ พยายามฉีดให้ทั่วทุกจุดนะครับผม ที่ มีเชื้ออยู่ตรงนั้นนะครับผม พอฉีดเรียบร้อยแล้วก็ปล่อยให้ตัวยาแห้งนะครับ เราก็เอามาผึ่งพัดลมก็ได้นะครับผม เพื่อจะได้ไม่ต้องหมักหมมนะครับ จากนั้นอย่าลืมทำการรักษาซ้ำนะครับผม โดยใช้ขั้นตอนเดิมนะครับ อาจจะอีกสองวันหรือว่าอีกสามวันก็ได้นะครับผม พยายามรักษาในแบบนี้นะครับ ให้ต่อเนื่องนะครับ แล้วโรคจะดีขึ้นนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆนะครับ หากใครชอบกดกดแชร์กดไลค์และกดติดตามนะครับ เรายังมีสาระบันเทิงดีๆให้ทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับผม ขอบคุณครับ